อุ้ย เฮียมันจับกูอยู่อ่ะมันจับกูอยู่
รถกูแท็กดำแดงนะรถกูแท็กดำแดงนะ
เฮ้ยมารวมก่อนมารวมก่อนมารวมก่อนกลับมารวมจุดเดิมกลับมารวมจุดเดิม กลับมารวมจุดเดิมกลับมารวมจุดเดิมกลับมารวมจุดเดิมได้ยินกูใช่ปะ กลับมารวมจุดเดิมมารวมจุดเดิมมารวมจุดเดิม เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อุ้ย โอ้ยเชี่ยหน่วงจังวะ เฮ้ยมันซ่อมมาเห็นปะ โอ้ยเชี่ยยิงไม่ได้วะ เฮ้ยเห็นตรงนี้ปะเห็นตรงนี้ปะ
ไอ้เหี้ยจะกดกูเนี่ย
โอ้ยเชี่ย
นี่มึงเห็นกูเหรียญแดงในโกดังป้ามึงมามันดิ มึงมาลงในโกดังในโกดัง
เฮ้ยตัดปืนมาหน่อยดิตัดปืนมาหน่อยดิตัดปืนมาหน่อยดิตัดปืนมาหน่อย ตัดปืนมาหน่อยตัดปืนมาหน่อยตัดปืนมาหน่อยเพื่อน
ลงไปตามดิไม้ลงไปตามไม้ลงไปตาม
เสียงใครวะ เฮ้ยเสียงใครวะ
MK ลง MK ลง
เฮ้ยไปเล่นลงเล่นด้านหลังลงเล่นด้านหลังลงเล่นด้านหลังเล่นด้านหลัง ไปเล่นด้านหลังเล่นด้านหลังหน่อย
เฮียมันไม่เห็นคนไง
ยิงตัดอยู่ยิงตัดอยู่ ไม่โดนเหี้ยอะไรสัตว์แตกไปละไอ้เหี้ย ไปเล่นบนรถเลยเล่นบนรถเลย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามาด้านหน้าหน่อย
ไปเล่นเลยเล่นเลยไอ้ควายมึงเห็นคนปะเนี่ยไอ้เหี้ยโง่
เพื่อนเพื่อนตรงกลางอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
รีเพื่อนรีเพื่อนใครรีบอก
อุ้ย
เดียวตัวพี่ ผมบอยโง่ไอ้ควาย
ไป
ไอ้อุ้มศพมันไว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 ้
ปันโดนอุ้มนะพี่ปันโดนอุ้ม ปันโดนอุ้มไปแล้วนะ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อย
เอาแม่งนี่ที่นี่มึงคุย
รีเพื่อนดิรีเพื่อน
อุ้ย
รีพี่เขียว อะไรกูได้วะไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้คุย
ไอ้ลิงไอ้เหี้ยมันยาวอ่ะคุยจอก
เว้ยเลยมึงไอ้เหี้ยลิง
กระจอกไอ้
รู้มือไอ้ควาย ไปให้จบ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 
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะตัวเปล่ามึงอ่ะกับกูอ่ะ
โง่โง่โง่
ห้าอีกเยอะจัดเลยว่ะปักหำเอ้ย
เหี้ยอะไรสัตว์ปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรได้วะไอ้เหี้ย
เคไม่หมด
รู้แพ้รู้ชนะรู้มือเหี้ยรู้มือรู้มือรู้มือ
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูบูนให้เอาเพื่อน
มันลงล่างมันลงล่าง
ดีโคดีโหลดีเอาเพื่อนกูไปไหน
นี่ไงมึงรู้มือไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลย เฮ้ยอุ้มศพมันอุ้มศพมันไว้อุ้มศพมันไว้
เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไร
บ้านมันตรงรถมันตรงรถมันตรงรถมัน
ดันไปหน้าหน่อยดันไปหน้าเลยโหลดันไปหน้าหน่อย
เหี้ยจะหมด
ดันไปหน้าเลยดิเพื่อนโดน
อุ้มศพมันไว้นะอุ้มศพมันไว้
ไอ้ลิงจะหมดแล้วเว้ยลิงจะหมด
ทำไมกูปล่อยศพไม่ได้วะ
เพื่อนด้วยอย่าลืมดูเพื่อนอย่าลืมดูเพื่อน
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยไหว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 ชิวจัดเลย พี่มิลลี่เอาศพมาไว้หาผมด้านหลังได้ปะ
กูอะไรมึงฮะ
พี่มิลลี่เอาศพมาไว้ด้านหลังหน่อยพี่
ใครมือเปล่าเป็นผู้หญิงใครมือเปล่าเป็นผู้หญิง
พี่มิลลี่อุ้มมาเลยอุ้มมาอุ้มมาอุ้มศพมา
ดูศพด้วยศพให้เหลือบ้างดูศพด้วย
พี่มิลลี่อุ้มศพมา
เฮ้ยพี่ชินอนหาย
ไอ้เหี้ยไม่มีศพเลยเหรอวะ
โลไอ้นี่บอสโจบอสโจบอสโจ
ให้พี่มิลลี่ให้พี่มิลลี่เลย
บอสโจคนนี้บอสโจบอสโจ
ไม่ให้พี่มิลลี่ใครอ่ะ มันคือใครอ่ะ
ระเบิดขวด
เออมานี่มา
ระเบิดขวดเอาระเบิด
พี่มิลลี่มาเอาศพนี่พี่มิลลี่ พี่มิลลี่มาเอาศพนี่ เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งโจกไอ้เหี้ย
โจโจเป็นรถกบมารอบไปนะโจ
ใครมาเอาฟูเหลียกูมาตายวะ โอ้โหเสียจัดเลยเพื่อนกู ซ่อมได้ปะ ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย ไอ้เหี้ยไม่มีรถออกอ่ะพี่มิลลี่มานี่พี่มิลลี่ด้านหลังอ่ะ มันซ่อมได้ปะวะ
ไอ้ดูใครมา
เท่าที่ไหวโจไม่เป็นไรเอาไปเท่าที่ไหว
เหี้ยเอ้ยแม่ง
มีห่อบางวะใครมีห่อกูซ่อมรถอยู่เป็ดตรงนี้ตรงนี้
เองแหละเพื่อน
ไม่ได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ หารถอื่นไปพาว
เอ้ยโหลแล้วไอ้ปืนมันระวังนะแล้วก็สีเขียว
พี่โจออกเลยป่ะพี่
ออกเลยออกไปเลยออกไปเลยเอ้ยห่อเลยห่อได้ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อพร้อมกันน่ะตอนนี้ห่อพร้อมกันได้
385
ห่อมีถุงห่อ
ใช่
ห่อไปเลยห่อไปเลยตอนนี้ห่อเลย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  ไม่ผมไม่มีถุงห่ออ่ะ
เลยทีเดียวเลย
ไม่พี่มิลลีอุ้มมาก็ได้อุ้มมา ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย
มีถุงห่อไหม
ระเบิดอ่ะมันไม่มีห่ออ่ะรถระเบิดอ่ะ
ระเบิด
ตามในบ้านก็ได้
พี่วัน
ห่อมาห่อให้หน่อยดิ
ไม่ห่อเลยห่อเลย ขึ้นมาดิ
ไม่ฟัง
ขึ้นไม่ได้
อ้าวชิบหายละ
ที่เดิม
รถระเบิดรถระเบิดรถระเบิด
ไปสามศพ